ค่ะเคลื่อนสังกะสีไปแล้ว ช่างจะมุงหลังคาแล้วค่ะกำลังลำเลียงสังกะสีเคลื่อนไปแล้วค่ะ
เอ้ยเนี่ยหอมผ่านเฮ็ด
กำลังลำเลียงสังกะสีไปแยกขนาด
ไล่ใส่ไล่ขนาดให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเอาไปหลายมันหนัก ระวังในเวลาวางนะไปเห็นบ่ออันดำตอนเจ็บน่ะว่างบ่บอกกันน่ะ
ครับ
เจ็บได้เล่นกับของหนัก
เป็นปูนนั่นนะ
อันนี้ก็แห้งคมคักกว่าปูนเลย
แล้ว
สามเที่ยวติ
หกแผ่นนะเจ็ดแผ่นนะ
คนมาส่องเหี่ยวนะเขาขึ้นมา
นี่นะจี
พนมมาขนสองเที่ยว
นี่ก็นุ่มคนซอยที่
นี่ว่าเห็น นี่เห็นหูห้านี่เขาปะโลโยลงมาเลยพอดีเขาบ่ได้อยู่มันนะ
ตัวประตูเนาะตัวประตูมันยางเนาะมันนี่
เลยไม่วัดถึงมันนะ
มัน
ไม่วัดถึง
อ๋อสำนักตัวนะ ยางเนาะ อยู่เขาเดี๋ยว มีไว้ให้ยาวอ่ะ
นี่ก็ยาวสุดแหละ ยาวตรงเลยเลยเนี่ยอันเนี้ย
สี่แผ่น
สี่แผ่น
ไว้บ่
ไม่บ่
ไว้ติ
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยกเอาออกจะเอาไปส่องแฮนด์มันเท่า
เออหนักเถอะเด้อ
เอาส่องแฮนด์ก็ น่ากินละเนี่ยยาวมา เออนะ
ความหนามันนะครับ
บ่แม่นที่ตัดนะสั่น ที่ว่างไว้นะแต่ละขนาดตินะ
ครับผม
ก็เก่ากอง
กองละ4แผ่น เพราะมันมี4มุม
3.5
นี่ก็คักแล้วขาข้างน้ำ
ยังเหลือฟ้ายังเหลืออย่างอีกเยอะแยะไปเบิดน่ะ เมื่อนำไปซื้อของมา20,000เศษนะ รถไม่ส่งไปเมืองซื้อประตูซื้อเสือสุแซงกองอยู่เทิงผลขนขึ้นไปไว้เทิง
กระเบื้องประตู
ประตู5บาน หัวส้วมมาหนึ่งหัว แล้วก็ไม่หยังอีกตืมอ่ะ ลูกบิดลูกเบิด เอากระเบื้องแต่งสวยงามมา
เนี่ยซื้อที่ไหนครับเนี่ย
ร้านอิหยังโฮมอิหยังใหม่อยู่ตรงราชภัฏนะ
นั่น กูบนผม
แกบอกว่าเฮาโฮมโฮมเฮา
โฮมฮับ
โฮมเฮากูบนโฮม
โฮมฮับ
อยู่ใกล้ๆราชภัฏน่ะ
กูบอน
กูบนอยู่ในเมืองพุ้น
กูบอนอยู่นอกที่
เออ
นกเส้นนกไปโรงพยาบาล
ราชภัฏเลย
โอ้
บอกว่าพวกแองเอิงก็ไปเอาหันเบิดแหละ
สี่แยก โรงพยาบาลเอกชน
พวกเอามาขายปีกน่ะไปเอาหุ่นเบิด
โอ้มันเฮิกตีเนาะคนนี้
เออแม่สมก็เลยพาไปเอาหม่องเขาส่งเลยแล้วแม่สมมันเป็นสมาชิกมันเป็น
โกบอนยังเขาเอิ้นโกบอนยัง
โมเมนต์เนาะ
ฮะ
โฮมฮับคือโฮมเฮาโฮมมัน
โฮม
โฮมเฮา
โฮมเฮา
เฮา
โฮมเฮา
กูบอลแท้มันอยู่สี่แยกโรงพยาบาล
อืมใช่เอเชียเฮโกบอน
อยู่เส้นสี่แยกนี้โฮมไอ้ก้อน
แยกโรงพยาบาลเอกชนที่ ไป